ลุงพลป้าแต๋น ทุกคนว่าเขาทำหรือเปล่าครับ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็เรื่องราวของน้องชมพู่เนาะที่เสียชีวิตไปแล้วก็ ยังตามหาคนทำผิดไม่ได้ บางคนก็ เรียกว่ากล่าวหาอะไรกันลุงพลกับป้าแต๋นว่าเป็นเป็นคนทำเนาะเพราะว่าหลายอย่างก็โยงไปทำแต่ฝั่งแฟนคลับฝั่งทีมที่เชียร์ลุงพลกับป้าแต๋นเนี่ยก็ค้านก็เถียงกันในโซเชียลด่ากันไปด่ากันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับคือมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าลุงพลกับป้าแตนเป็นคนทำเป็นไปได้แหละทุกอย่างเป็นไปได้หมดแล้วโอกาสที่คนอื่นเป็นคนทำหรือว่าเกิดจากอุบัติเหตุหรือเกิดจากคนอื่นมันก็เป็นไปได้หมดอ่ะ เพราะเราไม่มีกล้องหรือว่าไม่มีคนเห็นเหตุการณ์หรือว่าต่อให้มีคนเห็นเหตุการณ์มันก็เป็นคนโกหกได้อีกอ่ะมันมันยากมากจริงๆอ่ะต้อง ขอแสดงความเสียใจกับน้องชมพู่อีกทีนะสงสารน้องมากเลยเด็กตัวน้อยอ่ะไม่ว่าใครไปไปทำอ่ะไปทำเขาทำไมวะ เขาผิดอะไรเด็กเดียงสาแบบนั้นต่อให้ดื้อต่อให้อะไรมันก็บอกกันดีๆก็ได้ปะวะ ใช่ไหม และกระบวนการยุติธรรมมันก็คงคงต้องทำตามระบบอ่ะมันก็ช้าแบบนี้นะ อยากให้มันเร็วแหละแต่ก็เข้าใจว่ามันมันคงคงยากจริงๆนะครับ ทุกคนเห็นคิดเห็นเป็นยังไงบ้างอ่ะแบบมองแบบเป็นกลางๆมีไหมหรือว่า คิดว่าเหตุผลของฝั่งไหนดีกว่าลองคอมเมนต์มาช่วยกันบอกที ส่วนตัวผมเองนะขอขอเสนอความคิดเห็นของตัวผมเองที่แบบชอบมองแบบสองมุมแบบกลางนะครับ ก็อยากให้ความเป็นธรรมมันเปิดเผยโดยเร็วไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนผิดและ การวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็พยานแล้วก็ วัตถุต่างๆที่ที่เป็นหลักฐานนะนะก็ขอวิเคราะห์ออกมาได้อย่างรวดเร็วเข้าใจว่ายากครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่น้องชมพู่ด้วยที่เสียลูกไปก็เสียใจมากแล้วยังต้องมา ดำเนินชีวิตอะไรกับเจอคดีอะไรแบบนี้อีกส่วนถ้าเกิดว่าวันหนึ่งลุงพลกับป้าแต๋นผิดจริงๆอะนะแล้วแบบโหเดินโดนคนเชิดชูแบบเนี้ยแม่งเป็นตรรกะที่ที่เมืองไทยเรามันแย่ตรงส่วนนี้มากๆอะหลายที่ถ่ายหลายที่หลายเคสแล้วที่คนผิดอะโดนเชิดชูโดนโดนทำให้ดังโดนทำให้เอาไปทำเป็นรายได้ของบางคนอะไรแบบเนี้ย มันยังไงวะสังคมเราอะเนาะ มันก็พูดยากนะสังคมเรามันก็ผลประโยชน์แล้วก็อำนาจซะส่วนใหญ่ ผิดถูกเนี่ยไปสร้าง เมคให้คนอื่นเชื่อว่าสิ่งนั้นผิดหรือสิ่งนั้นถูกได้โดยที่คนนั้นใช้อำนาจเพื่อความพอใจของอารมณ์ตัวเอง เห็นเยอะแยะครับ ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันเนาะ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันเนาะ